อ๋อ <laughs> โอ้ เราตำมุนโพดนี่เนาะขี้แกะมันก็เลยนี่แสดงว่านี่เฮ็ดเวียกหนักเนาะน้องละน้อยก็เนาะ
คือ
อันนี้เฮ็ดแต่อย่างเดียวเฮ็ดแต่ให้เฮ็ดแต่ชวนบ่ได้ตำข้าวบ่ได้
มันลูกชากุนะ
เออ
ตำน้ำ มา
อ่าเดี๋ยวนี้เงินค่ามีเฮือนมีโฮงสีเนาะ
อ่านก็ได้ มันก็เลยอะหลุดไปก็เลยอะ
ปก ปกหมดไอ้ความขาดกิน
อืมข้าวเจ้าปลูกใช่แล้วบ่ข้าว
ยัง
ยังบ่ทันได้ปลูกอยู่
โอ้ยก็แดดแดดนี่ตาย
<laughs> ลมดีแท้
โดย
อะไรตัวไป
เนาะ เอาว่านี่เนาะ อ่าตำไปน้ำแล้วก็จมไปน้ำ สิแล้วง่ายอยู่บ่นี่เนาะ โอ้ อันนี้แหละเพิ่นเว้าเนาะเพื่อสิได้กินเพื่อสิได้อิ่มท้องอิ่มไส้
มันบ่แม่นธรรมดาได้
อ่าคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เหืออะไรไข่ย่อยจังสิอิ่มเนาะมันหยังกะอ่าถ้าให้อิ่มซื่อๆนี่เป็นไปบ่ได้หรอกเนาะ อื
บ่พอจะไทย
ม เออเอาเนาะอันนี้ก็อยู่ อ่าห้องซีพี่น้องเอ้ยอยู่หน้า อ่าเดินดินของทางอาเดียกำลังปรับ มือเช้านี่แหละเนาะยังใหม่ๆสดๆหมาดๆเลย
เฮ้ มาดูอันไทยโดยไหมแต่ลูก
เออเอาเนาะทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ
มาดูเลยอ่ะ สบายดี
เออเอาทางน้องลาน้อยแล้วก็ทางน้องลาใหญ่เนาะ <laughs> ซื้อนี่ได้เจ้านะ อ่ะอันนี้ไหม ซื้อนี่ได้ก่อน โมเมนลาใหญ่บ่
เออน่ารักไหม
<laughs>
ฮะ สว่าง
ซื้อสวง สวงวะบ่
โดยใช่ปะ
เอออ้าวเนาะ
เฮ้ยตุยปรามานะมานะเฮ้ยเรื่องมาเด้อ
ชื่อว่าโพดแดะนี่เนาะ อืม
ฮะ
เออเออเอาเนาะทางน้องลาน้อยได้จะเป็ดไก่เกลือเบิดแล้วบ่คือเห็นในช่องบ่บุญมื้อนั้นเป็ดไก่คือแตกโคบโคบอยู่
บ่รู้ ลายยังบ่ทันเกลือ
บ่แม่นฮอดสามร้อยโตคุณบ่จักบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
บ่ฮู้แล้วบ่ได้นับ
อันนี้ได้สาเป็ดไก่ไปซะอันนี้นะแตกโคบนี่
ดุนดุนยาวนะ
อยู่นี่บ่เป็ดเจ้าบ่เอ้ย เป็ดไก่เจ้าบ่
น่ะน่ะช่วยมั้ยน่ะ น่ะ
อ๋อแม่นเบิดนี่เนาะ อื
ของน้องแน่ของขาลาวแน่
ม เอาเนาะออกกำลังกาย ใกล้แล้วบ่นี่
ยัง
เอา ตำบดิดก็ยังบ่แตกอยู่คกกันเนาะ โอ้สลับซ้ายสลับขวาอยู่ <laughs>
แกหรือทีนะฮะ
โมเมนต์พ่อพัดหรือบ่น้องนี่นะ
พอดีเจออมแน่ เอาไหม เออ
โอ้บ่ได้เห็นทางน้องเพิ่นพัดเข่าด้วยหึงได้ได้นี่
พอดีดู
เห็นแต่ในคลิป ช่องบ่ยาวบ่
ลุงเพิ่ม
ลุงเฮิมบ่
กับบอลี่
เออ
มือหู
เดี๋ยวเดี๋ยว
โยกับเลยเป็นเมื่อตัวอะไรแล้ว
อันนี้เข่าให้บ่เอ่ย
แม่นเข้าให้
เขาให้
เพื่อนเลยแล้วก็เอ็นก็กลอกกูดู
อืม
แต่นี่ตามนอนหมกด่าง
ตำแล้วก็พัดนี่ก็ได้ได้นี่เนาะ
แต่เลือกประมาณเจอเลย
อืม
ไม่ได้
โอ้เอา เอานี่นี่ให้ผู้สาวเพิ่นพัดก่อนอยากเห็น อ่าเอ้ยเจ้าพัดด้วยอะไร ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันก่อน <laughs> โอ้มีหยังนะ ต้มไก่แล้วบัดนี้
ขอเอ็นคือ
อืมเอา
อ้าวใครคอยละแก ไปมองไปละแก
อืม ตำบ่ได้หลายปานใดเราก็เนาะ ตำบ่เฮือนเข้าเจ้าก็เนาะ
คือแต่คือ
ตำบ่คือไปสีเข้าเจ้า
สี่
สีบ่มันบ่ได้ตำแบบนี้บ่
บ่
อ๋อ
ยอดนะ
<laughs> โอ้
ไว้หนู
เราตำมุนโพดนี่เนาะขี้แกะมันก็เลยอันนี้ มุนแห้ง
ได้แล้วเอ็นเลย
คนเราคนเป็นหมดคนเราบ่ได้ตั้งเขา
คนลาวนี่ตำอยู่แต่ก่อนนี่ตำแต่ว่าใช้แบบตีนเหยียบเอาเด้
ก็ตั้ม
ตำ
เอาตีนเหยียบ
แม่นตำตีนเหยียบมันมันจะเป็นลำยาวๆอ่ะเด้
ปารไนปารไนมาเดีย
อ่าตีนเหยียบเอาแล้วก็ข้างหน้าก็คนค่อยควักเอา
ไปทางอ่ะ
แต่นี่เพิ่นตำมือเลย
เวทมันนั่นตั้มเอา
อืม เฮ็ดเฮ็ดเป็นเบิดนี่เนาะคนเหนือพี่เนาะ
ลาหน่อยสองสามปีนี่นะบริตำเขามีหู
เออ
เก่าตาม
ถ้ามีหงสีนี่ก็บ่ได้ตำเนาะ
แป้ชำไหนฮะ
น้ำก็ไปตักน้ำห้วยเบกมา
อืม
บ่มี อันนี้ออกมันตอกมันต้นนี่
อัน
พอได้ได้เงินเลยใส่น้ำใส่ซื้อหงสี
ตัวนี้มีหงสีอยู่ในตารางอะเนาะ ปั้นเอาเองบัดนี้
เก่ามันบ่มี
น้ำบ่มาเลยเห็นไร
เออน้ำ
บ่มีน้ำมื้อนี้อาบน้ำห้วยแล้วมื้อนี้น้ำบ่มา
น้ำบ่ไหลเนาะ
ต้องอาบน้ำห้วย
บ่มีน้ำ
เอ้น้ำห้วยเขามีเลยลูก
เออเอาเอาให้เขาเจ้าไปอาบน้ำเนาะ
ตัวเราคนวัดจือ
แม่น
เอออันนี้ตำอีกจะน้อยนี่เนาะ
จะไปจอดน้ำปืนเลย
ใช่ป่ะฮะ
เจาะเช่นไหน
ใช้มันได้แล้วเหรอวะนี่บ่
ยังแล้ว ยังเป็นชอบนี่ ต้นชอบนะสี
อืม
นี่ป่ะอ่าลูกเมื่อก็ได้
โดยโดยพ่อโดยโดยขอบใจละลาย
เมื่อเชตมั่วก็ได้
นายใช้ตะบวกตักอะ
อืม
ตลอดชีตะม่วงนี่
บ่ใกล้บ่ใกล้เลย
โอ้ มกตัวเชียแต่มก
ชื่อตะมวกเนาะโอ้
เชิงเจอพวกนี่ชีตะม่วง
มึงพีนผลละ
ก็มามาเฉยป่ะ ช่วงเวียงไอ้น้ำบ่มีเนี่ย
เอ้าตัวมันอาจเป็นปิสตองอ่ะ
อยู่เฮือนคอยกันจะไปเชื่อ
อืมอืม
มันอาจเป็นปิสตองขนาดไปจูชิดวงเลยล่ะ
ไปทำ
บ่
ไทยไทย
โอ้ยมืดแท้เนาะ
นายได้
นำมาเมื่อวานในเจออนูเนาะนูตำเขา
<laughs> เออเนาะในรอบสามปีฉันบ่ลูกเจ้าบ่ได้ตำเข่าวนะเอ้ย
โอ้ย
แสดงว่ามื้อนี้พิเศษได้นี่เนาะ
โดย
<laughs>
ฉันบอกเราตั้มน้ำก็เราไปตักถ้วยในบ่มี
โดย
มียังไงกินอะไรบ้างกันได้ เนี่ย
ยังเนาะ
มียังกินอะไรบ้างกันได้
โดยโดยโดยเดินทางปลอดภัยเจ้าเดินทางปลอดภัยบ่โดยโดย
โซเลย
โดยโดย อืมอืม
มวยชีตะมวกเริ่มไงเอาต่อแล้วไม่เท่านะ
อืม
ต่อเออมวยรับแล้ว
ขนาดอันจูตะแหละนั่นล่ะ
อะไรอยู่ตลอด
ปิสตองตัวโยบถึงแบบลังฮะ
อันนี้ชุมบุญแล้วชุมบุญเราเทิกนี่แล้ว
อ่ามื้อนี้ก็
แต่พอทุกอยากมาแต่ให้มาแต่ชวนแล้วไปตั้งน้ำไปตั้งข้าวมันเมื่อยเข้าใจ
อืมแต่แต่ก่อนนี่แต่ยังน้อยนี่แสดงว่านี่เฮ็ดเวียกหนักเนาะน้องละน้อยก็เนาะ
คือ
อันนี้เฮ็ดแต่อย่างเดียวเฮ็ดแต่ให้เฮ็ดแต่ชวนบ่ได้ตำข้าวบ่ได้
มันลูกชากูนะ
เออ
ตั้งน้ำ มาแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้อันค่ามีเฮือนมีโรงสีเนาะ
อ่านเดี๋ยวได้ มันก็เลยลูกไปก็เลย จอยเลย
แล้วก็มีน้ำมีในกับใครแน่
มัน
โอ้
มัน
เฮ็ดแต่ให้เฮ็ดแต่ชวนกันบ่นักอย่าตายบางเทื่อซ้ำนี้ยังบ่
อืม
คันก้อนเมื่อยมาดังปลายเลียวในเอียนทำเด้
มา
อืมเฮ็ดแต่ให้แต่สวนเนาะแต่ว่าเวียกงานที่ว่าตำข้าวตำน้ำนี่บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ
ก่อนไปดังปลายเลียวในในช่วยของเบิ้นเด้
มีแต่ว่าสีเอาคงสีข้าวน้อย
แบบอ่ะในในกลอหำตัดนะอ่ะ
เออตำนี่ก็ไก่ก็ได้กินนี่แหละเนาะ อืม
คืออย่าไอ้ตุ๊กคือ
ไปก็มาแต่ละเนาะเทียน
อืมคอกไก่กันเนาะ
เดี๋ยวมอยกลอกเลย เดือนเจ็บช่วงเจ้า
อืม
ฉันยาวก็กลอกเรื่องเลี้ยวเห็นกิโลเมตรเอามาขายไหนก็
อืม นี่จอมัวแหงโทคือเด้อ
อ๋อโธ่เนาะ
ฉันกลอกเมนเพื่อหายกวนเลย
เอา เอาเข้าไปยังบ่แล้วอยู่เนาะ
Sao?
อืม อัน จำบ่ได้บ่เชียงก็เพราะว่าเคยให้ทางพ่อน้องน้ำให้เราไปแก้ไม้ตอนนั้นเด้ไม้สี่แปดน่ะอยู่
แล้วนี่แกบอก
ก็เราว่าอยู่คนในบ้านนี่เด้
เราเมียพี่เดี๋ยวฮักก็เอาซิกไซส์ไป
แม่นบ่
เบิร์ดเลยเชิงใช้เนาะ
ได้ห้าห้าเดือนแล้ว
อ๋อเราเอาเมียคนบ้านนี้บ่
แม่น
อ๋อเพราะว่าช่วงที่ว่าต่อเติมเฮือนน้องน้ำแล้วมันขาดไม้สี่แปด แล้วไปสร้างห้านเนี่ยเขาเจ้าบ่มาส่งเด้ มันน้อย ก็เลยให้พ่อน้องน้ำเนี่ยหารถอีแต๊กๆก็ไปแก้กับพ่อใหญ่นี่แหละ อ่าแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นเราโผล่เพมาตกใจอยู่ เออเราอยากถามเราอยากมานี่พี่น้องเราอยากมาเฮ็ดเฮือนทางอะเดีย
เราเฮ็ดเป็นบ่
บ่ฮู้แล้วบ่ได้เคยถามประวัติเราว่าเราเฮ็ดเฮือนชานเป็นบ่นะ
ดังอันตาอะ ดังปัวเลยในตา
อ่า
ตาดก
เพราะมันดัง
บ่เป็น
แม่นบ่
โดย
เออ
ไอ้อันกระดงตะนงหนัง
อืม เราเฮ็ดบ่เป็น
เรามาถามเราว่าเราอยากเฮ็ดเฮือนให้ทางอาเดีย เอา เลยบ่ฮู้คือกันนะเพราะว่าเราบ่เคยถามพูดคุยเรื่องเฮือนชานเด้
เราบ่เป็นเฮ็ด เราเมาเราจักเราเจิดมาเจิดหลัง
อืม
เต
เจิดหน้าเจิดหลังเตะปัวไหนหรอ
เห็นสิเว้าก็เราเว้าไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
อืม ได้แล้วบ่บัดนี้
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ อืม อืมเอาเดี๋ยวจังน้อยสิย่างไปหาทางอาเดียก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ่วงไปพุ่นละ ที่ดินที่ทางเราก็งามแล้วมื้ออื่นก็มีแต่น่าจะเบิ่งเสาเนาะนี่เจ้าสิมาส่งเสา
เอามื้ออื่นบ่เช้าฮอดบ่
ว่ามื้ออื่นนี่แหละ คันบ่แม่นมื้ออื่นก็แม่นว่าหลังสงกรานต์บัดนี้
อ๋อ
ประมาณนั้นนะ ดังปีดังปีดังปีหน้าพุ่นละคันสิว่าก็ ดังปีใหม่สงกรานต์ ทางเสา อัน อายุเจ้าเท่าไรกูเอ้ยโทษเด้อ
โอ้ยคนแต่เก่าตะกี้บ่ได้ฮู้
ฮะ
บ่ได้ฮู้ซ้ำ
บ่ได้ฮู้
บ่อัน น้องลาน้อยนี่เท่าไรก็อายุ
สาวปี
มาน้อยนี่มันเกิดมาแล้วเขาจดไว้จังฮู้
อ๋อ
ไว้แต่เก่าแต่กี้เขายังบ่ได้จด
เจ้าน่ะบ่ได้จดอายุไว้เนาะ อันนี้นั่นสาวปีลูกเจ้านี่
สาวปี
นี่เกิดมาแล้วเขาจดไว้
อ๋อ สิประมาณ สี่สิบสี่สิบห้าเนาะ ได้อยู่เนาะ หรือว่าบ่ฮอดบ่สี่สิบปีบ่ สามสิบเก้าปีหวะผัวแต่น้อยไปจักนี่
คือคือสิแม่นแล้วนี่ไง
ด้วยพอตะเบด้วยเรียกเตห้าปี
อืม
ห้าเจ็ดปี
<laughs> อาเดียนี่เอาเอาเมียแต่เจ็ดปีได้อาเดียนี่ เออ
เจ็ด
มายุก ยุกเริ่มยุกตามมาเข้าปีเหมือนเจ็ด
เจ็ดปี
อืม โอ้เนาะเนาะในรอบสามปีบ่ค่อยตำข้าวพี่น้องก็ยังเฮ็ดได้คือเก่าอยู่เนาะ
เฮ็ดได้และเป็น
เออก็ถือว่าอาชีพแถวทางเหนือนี่ส่วนหลายน่ะเขาเจ้าตำข้าวแบบนี้ได้พี่น้อง เกือบทุกทุกหลังคาเรือนได้ตำข้าว
ตอนเช้านี่มาแต่ให้ตำข้าวลูกเอ้ยตื่นตอนเช้าตำข้าวบ่มีข้าวกิน
อืม
ไม่เอาเว้นเอามา
ตำตำตลอด
ไม่เอา
โอ
เว้นเอา
้ เออเอาไล่เลยเนาะ
นะ
ให้ไก่ซะนี่ให้ไก่กินซะ
กูรับเอาเลยกับไว้
อันไหนก็
มันมียัง มียังว่า ข้าวเดี๋ยวตำข้าวนี่
อ๋อ เจ้าไปเว้าภาษาเจ้าก็งงได้อข่อยงงตึบแล้วแหละ
ว้าวข้าวลี่ข้าวนี่
ขาว ขาวขาว
เขาอันนี้ข้าวแดงบ่แม่น
ข้าวแดงแต่มันออกสีขาว
อืม อืมเอา ภาษาตามนั้นแหละบัดนี้พี่น้องเดี๋ยว โค้งไปทางหาอาเดียก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
เห็นทางน้องเพิ่นตามเข้าพี่น้องนี่แหละเนาะเพราะว่า โบนานแล้วแต่ทีมงานเฮาก็ส่วนหลายบ่ได้เห็นอ่าเคสตามเข้า อ่าส่วนหลายนี่แบบเห็นกันที่ๆกันเนาะ
โดย
เออ เรียบร้อยเนาะมาพ่อมาเด้อบัดนี้ โอ้ ครับติโดนี่เนาะ
<laughs> พี่ไม้ก็
อืม
เดี๋ยวมัด
ตั้งไร
มัดไป
เนาะเนาะลูกเรียนไงเนาะตรุจ้า
<laughs>
เราเว้าภาษาลาวบ่เป็น
เอออันนี้บ่เฮือนเราหลังนี้บ่
แม่นในหลังนี้
อ๋อ
พระเหาะเนี่ยบ้องทางเหาะ ติดหลังคา
รักอาบ้านนอก
<laughs> เว้าภาษาลาวอะไรว่าบ้านนอก <laughs>
มันเราว่าบ้านนอกอู้ภาษาลาว
อืม
ลาวสามปีสี่ปีนี่มาอยู่ปีแต่ก็แม่นคือความลาวเว้าอยู่บ้านนอก
บ้านนอกเลยภาคพุทธน่ะภาคตะนางไปยังใกล้อีก
อืม แป๊บเดียวเนาะค่ำมืดเลยทางอันหอบ่จัน
คำไว้
แต่ลูกมาน้อย
อยู่นำประตูเอาเดียนะพี่น้อง
เนี่ยจะโตแต่แม่โดนนั่งมาไปบน
เข้าไปพุ่นก่อน
เพเบิ้ลเห ทำไมเจมส์จะเพ
อ่าเทม
ไปสนอบ่เชียงไปหาทางอาเดียก่อนเด้อ
เตรียมมาเตรียม
โดย
เด้อเด้อเอาเอาละพี่น้องเอ้ย
ปืนเจ้าของ
เอาสบายดีน้องเด้อขอบใจน้องหลายๆเนาะ
สบายดี
เออโอ้มีหยังร้องเพลงละบัดนี้ หมอลำซิ่งเลย <laughs> เอ้ยเอาเบิ่งกันเด้อเนาะ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นอีก อ่ามุม อยู่ท้ายตะเวนตกเนาะสำหรับทางที่ดินเราพี่น้อง อ่าอยู่ถึงบนก็จะเป็นทางตะเวนออกเนาะนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นอีเกิ้งนี่พี่น้อง อืมเอาเนาะ ย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนเป็นนี่ได้ ส่วนลายนี่ก็ถ้าว่าโบนัสนี่ก็ ถ้าว่าบ่บอกนี่เราก็ไปเฮ็ดเวียกได้เลยพี่น้องไอ้ประตูนี่ เพราะว่าเราถามนี่คือว่าถ้าชุมเจ้าสิมามื้อใดนี่บอกข่อยเด้อเราอะ อ่าฉันข่อยสิไปให้เราไปเฮ็ดเวียก อ่ามื้ออื่นนี่ก็ต้องอยู่อีกนี่เนาะเบิ่งเสานำเขาเจ้า อ่ามื้อนี้ก็เครื่องมือเราไปเฮ็ดเวียกสวนเรา เป็นจังใดเนาะมาแล้วบ่ นาเดีย เอาอะไรเนาะก็เป็นอีกเคสนึง อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งประตูเรา อ่าเรื่องเฮือนเรื่องซ่านนี่แหละพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำกันจนแล้วจนทั่วพอแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นนี่ได้นี่เนาะ อืมนี่ก็ บนชนไปอยู่ก่อนพี่น้องเนาะ ใช่อาเดีย
โดย
โอ้เอา
เอา
สบายดี
โดยโดยโดย
เห็นแล้วบ่แว่นนะ
เห็นแล้ว
เห็นอยู่ไส
เนี่ย
แว่นตานะ
เอาแว่นตาไอ ไปส่ง มือนี้
ฮะ เห็นอยู่ไส
เออเออแว่นตานั้น ปะแล้ว บ่เห็นช้ำ
เป็น แว่นตาเจ้าใส่เห็นได้
โดย
เฮียเลยบ่
เฮียเลย
ไปเฮียอยู่ไสนะ
เฮียก็ <coughs> เฮ็ด เด็ดนี่
โอ้ยเนาะ เรียบร้อยบ่
เฮียอยู่อยู่พุทธนะ
มองกระเจ้าเกตดินหันบ่
โดยหาปะแล้ว
หมุนไปแล้วนะเนาะ
โดย
เออ
เฮาเมื่อจะให้เฮาหาหาก็บ่เห็นปะแล้ว
อืม เจ้าหากระเมื่อได้ให้
โดย
เอ
มันเฮาแบกไม้นี่
อ ใช่นะ
ใบนี่
เบรกบ่เบรกไหมอันนี้บ่
โดยแต่แต่ให้คุณ
พูดดีโลนี่เนาะ
เฮาแบก
อ๋อเอามาจุบ่
โดย
อืมไกลบ่ให้เจ้านะ
โอ้ยกันเจ้าอยากไปเบิ่งเฮาไปชงอีก
ย่างนี่บ่เฮิงเติบบ่
เอายังบ่ได้เฮิงเติบดอกเอาวัดเอ่อห้วยขึ้นหน่อยเดียวฮอดโลด
ใช้อันเลยห้วยนี่บ่ เลยห้วยตัวนี้บ่
เออนี่ห้วยห้วยอยู่พุ่นเลย
ขึ้นไปพุ่นอีก
เออ หน่อยเดียว
เอ
ฮอดชมก็ใหญ่พุ่น
อ ฮอด
นี่
มองมองกกนั่นบ่
เออบอนกกเอาเฮือน ชมบอนพอชัย
เออเอาเอาเดี๋ยวพังเบิ่งมื้ออื่นซะเด้อ
โดย
พาไปในเด้
โดย
อย่างออกกำลังกายพาไปเบิ่งให้ก่อน
โดย
อ่าว่าปลูกหยังแน่เนาะ
โดย
เอออันนี้เป็นไม้ที่ว่าแบกมาจะพุ่นอันนี้เนาะ
โดยเฮาแบกมาแต่พุ่น
อืม
เฮาตักเบิ้งให้เฮาเฮ็ด เจ้าไป
มีหมักหมูหมักแตงปลูกน้ำอยู่บ่
หยัง
ปลูกใช่อยู่บ่
เออกันเออ
หมักชะดี
บักชีนี่กันเนาะยำ ชักให้ละเฮาปก ปกหมดไอ้ความขาดกิน
อืม ข้าวเจ้าปลูกใช่แล้วบ่ข้าว
ยัง
ยังบ่ทันได้ปลูกอยู่
โอ้ยก็แดดแดดนี่ตาย
<laughs> ลมดีแท้
โดย
เออ คักขี้เลาะนี่เนาะ
ยามอันนี้ เดือนห้า ฮอดเดือนหก
เออเออ
อืมแล้วว่างกลางไว้เดือนหกแล้วอันนี้เออปลูกมันปลูกชิลี่ เอาบัดนี้ชักให้ แล้วแล้วปลูกมันก้อนชักให้
เออเออ
เออนี่ย่างอ่ะ ย่างโดยเดียวเฮาเออคือเฮาปลูกนี่มันนี่ เออเป็นเจ้าบ่เคยเห็นแล้วเจ้าไปมื้ออื่นมาจะไปเบิ่งฮอด
จังยังไปไปรอเบิ่งเนาะ
ให้เฮา โอ้ยไปละเบิ่งทำไรกวางทำไร
เออโอเคโอเคเอา
เออ
อ่าเดี๋ยวมื้อเฮาสิซื้อกรุ๊ปมา
โดย
พาไปเลาะไปเบิ่งให้เราพี่น้อง
โดย
อืมเอา
ยังเฮาฮือก็ยังโดยเดียวแต่แล้ว เฮาฮือเนาะเฮา
แต่ว่ายังบ่ทันได้ปลูกเนาะ
ยัง
มีแต่นี่ซื่อๆ
โดยเออครึ่งหนึ่งเฮาปลูกแล้วเฮาเฮ็ดปลูก
อืม ครึ่งหนึงนะปลูกแล้วปลูกยังครึ่งหนึงนะ
โดย ครึ่งหนึ่งนี่เฮาปลูกมันนี่
ปลูกมันต้นนี่
เออ
ออกแล้วบ่
ยังโอ้ย แดดแดดอันนี้
<laughs>
<laughs>
อาบแล้วบ่น้ำ
ยังบ่มีน้ำ
ฮะ
บ่มีน้ำ
น้ำบ่ไหล
เออน้ำก็บ่ไหลซ้ำ
อ้าว
เฮ็ดให้หุงข้าวก็บ่มีไปขอน้ำเพิ่นพอใช้
ตายบานนี่ เรียบร้อยบานนี่เนาะ
นี่เฮาอาบน้ำห้วยนี่
น้ำ อาบน้ำห้วย
โดย
เออ
เนี่ยน้ำกินก็บ่มี
หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำแล้วเหรอบ่
โดยอาบแล้ว
เออเอาเอา ฮู้เนาะ เออเป็นจังไดไฟนั่นหุ่งอยู่บ่คือเก่าอยู่บ่
โดย
อืม
นี่นี่เบิ่งไอ้น้ำออกก็บ่มี เฮ็ดอะไร นี่เบิ่ง
น้ำบ่ไหลเนาะ
เออนี่
ปิดไว้เนาะเดี๋ยวน้ำมันก็ไหลแล้วยังกระเจ้าต่อท่ออยู่ อืม
เฮ็ดอะไร
มีน้ำมาเข้าซ้ำบัดนี้เนาะ
โอ้ย
เออ ใช้คือมืดแท้คือบ่เปิดไฟให้ลูกแน่ฮะ ฮะ
เปิด เอง
ใช้ คือบ่เปิดไฟแน่ลูก ผู้ไฟหลอกใหญ่ผู้ อาจังน้อยมันหุ่งเองบ่
มัน โดยอันห้องเอง
เออเอาเอาอีกจังน้อยซะเนาะ
อ่าอันนี้มือ โดย
อีกจังน้อยมันหุ่ง
โดย
พี่น้องเอ้ย เออ เอาเอาดิอะ
โดย
เบิ่งก่อนบ่ได้ซื้อหยังมาใช่
โดย
เออ คันว่าเอาเงินให้นี่ กินอยู่ว่าอัน เอ็มร้อย หันค่ามีอยู่บ่
เออ
ฮะไปบ่หันค่า
นี่แหละชื่อก็โอ้ย
ฮะ
ได้แต่ ปลาเวียดกันนั้น
เออเอาเอาเพราะว่าเราบ่ได้ซื้อหยังมา เอาเดี๋ยวเราเอาเงินให้เจ้าห้าสิบแล้วเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เจ้าสิซื้อหยังกินเด้
โดย
อย่างไปซื้อหยังก็ได้ซื้อแนวเย็นๆมากินเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าพอมีแฮงจังหน่อยเป็นลมได้ฮะ
โดย
เออ กำลังสิได้ตั้งเฮือนรถ เป็นลมพอแฮงอีกแหละเนาะ
โดยโดยโดย
<laughs> เออเอาเอาเดี๋ยว
โดย
ใบยังนี่นะ
เออห้าสิบ
แม่นบ่ <laughs> เออเอาเอาเก่งๆเนาะสู้ๆพี่น้องเอ้ย
ห้าสิบพัน
เออเอาหัวหน้าครอบครัวเนาะ
โดย
เออ ไปให้แล้วเฮากลับก่อนมานี่เด้อมื้ออื่นพ้อกันใหม่
โดย
เนาะ
โดย
เอออาบน้ำอาบในบัดนี้เนาะ
นี่เฮาเว้าน้อยเดียวเพิ่น
ฮะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโยดยางเจ้าบอกเฮาไปเอาเด้อมื้อนี้เฮายังเฮาเฮ็ดเวียกยังเฮ็ดบนเฮ็ดอันนั้น เจ้าบอกก็อยากเมื่อบ้านก็เมื่อ อันนั้นเฮาเว้า
แม่นแม่นอีกสองมื้อเฮาสิเมื่อ
โดย
อีกสองมื้อเฮาสิเมื่อ
เออ ไปเฮาเมื่อเด้อมื้อนี้เด้อ
อืม
ปีหน้าก่อนละได้
เจ้าสิหาแนวฝากแนวต้อนบ่
โดยโดย <laughs>
<laughs> โอ้ย เอาอะไรอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นเฮาเมื่อ
โดย
อีกสองมื้อแม่นเดินทางเมื่อเด้อ
เออเฮ็ดเวียกเออ ถามลูกถามเมียไตลูกไตเต้าเลยถาม
เออดีแล้วถามไทย
ดีแล้วบ่เจ็บไข้แล้วบ่บ่
อืม
สบายอยู่สบาย
โดยโดย
นั่น
เออเอาเอาขอบมกขอบใจหลายๆ
เฮ็ดเจ้าอย่าปะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าอย่าปะได้เด้อเออไปไปตลอดปลอดภัยได้เอออย่าเจ็บอย่าไข้ได้
เออเอาเอา โดยโดยพ่อตู้ โดยโดยเอาขอบมกขอบใจหลายๆพ่อตู้เด้อคือกันอยู่ดีมีแห้งเจ้ากันเนาะ
โดย โดย
เออไปอาบน้ำอาบในบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดยเอามื้ออื่นจังว่ากันเนาะ
โดย
เออน้ำกับบ่ไหล อ่าน้ำกับบ่ไหลดีแต่ว่าไฟมาเนาะ อ่ะพี่พี่น้องตัดมากะสู่อีกครอบครัวหนึงอยู่พี่กะ ทำมืดดีรอแล้วพี่น้อง เป็นนี่ไดเนาะทางนี้กะหนึ่งเข่าบ่เฮ็ดหยังนี่ มุก โอ้มุกหยังไม่ตู้นี่
ปลากุ้งเออ
โอ้มุกปลา เอออันนั้น
ไปช้อน
หอมขี้เหล็กอันนั้นเนาะโอ้แซ่บได้นี่หอมได้นี่เนาะ <laughs> อ่าแซ่บๆเนาะตอนค่ำตอนแดงๆ เออไปตามนั้นลาพี่น้องเนาะลาพี่ละน้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเนาะปืนอัปเดตเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องสำหรับทางอาเดียเนาะมื้อนี้บ๊ายบายเลยพี่น้องเด้อสบายดี